หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านสวนพิกัดตำบลเด่นใหญ่ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท มาฝากไว้ให้พิจารณาอีกหลังนะคะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์น แต่งสวนสไตล์คาเฟ่ อยู่ท่ามกลางทิวเขา บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ บนเนื้อที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ส่วนตัวบ้านมีเนื้อที่ใช้สอย ห้าสิบ ตารางเมตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมโรงจอดรถขนาดใหญ่ เป็นบ้านมือหนึ่งนะคะ เพิ่งสร้างเสร็จ เดิมเจ้าของขายในราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ลดราคาพิเศษสุดๆค่ะ ช่วงนี้เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศบ้านทุ่ง ประสานกับการแต่งสวนสไตล์คาเฟ่ ทรงบ้านโมเดิร์นทันสมัย สีสันสบายตามากเลยค่ะ อยู่แล้วรวยทำมาค้าขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ น้ำประปาไฟฟ้า เพื่อนบ้าน และสูดโอโซนได้เต็มปอดเลยนะคะ ในทุกเช้าที่ตื่นนอนขึ้นมา สนใจนัดชมนะคะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วฝากกดติดตามช่อง เพื่อรับชมแปลงใหม่ๆ ในโอกาสถัดไปที่จะได้นำเสนอไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ